ไข้หวัดใหญ่ป้องกันได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมกับเทศบาลนครรังสิต ให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สี่ สายพันธุ์ ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย การขอรับบริการ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านการสแกน คิว อาร์ Code สอง Walk in ตามสถานที่ที่ได้กำหนดไว้ หลักเกณฑ์การให้บริการ มีสัญชาติไทย และภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปทุมธานี เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ดังนี้ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง ผู้ป่วยโรคอ้วน มีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป หรือมีดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร สาม ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สี่ โรคธาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ห้า หญิงตั้งครรภ์ แนะนำให้ฉีดเมื่ออายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไป หก ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรค โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย เบาหวาน และผู้ป่วยมะเร็ง ที่อยู่ระหว่างได้รับเคมีบำบัด เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครรังสิต โทร ศูนย์สอง ห้าหกเจ็ด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อ เจ็ดศูนย์สอง และ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ด้วยความปรารถนาดี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตีรุปธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เปลี่ยนแปลงนครรังสิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เทศบาลนครรังสิต